ที่มอบแหวนของพี่ ไว้กับลูกชายของพี่ อย่างไรเมื่อเติบโตขึ้นมาก็จะได้รู้ว่าใครคือพ่อของเขา หลังจากนั้น พี่ก็ไม่เคยได้ข่าวคราว ของแม่เลย มารู้อีกที เจ้าของที่บางบอกพี่ว่าแม่ผัวสิ้นใจตายแล้ว
หากว่าการเป็นเช่นนี้แล้ว หากพี่ไปผิดก็ไม่เป็นไร แต่ชีวิตหลาน ตอนนี้ไม่รู้ว่า จะเป็นตายร้ายดียังไง
สิ่งที่พี่สงสัยที่สุดก็คือพระราชโอรส ธรรมรงค์ของพระองค์ท่านกับแหวนของพี่ มันคล้ายกันอย่างกับองค์เดียวกันเลย
เอาเถิด ฉันจะไม่ฆ่าพี่แล้ว ก็เหลือแค่สองศพคือไอ้คนรักเด็ก กับอีเมียน้อย อีกสามวัน ฉันจะไปตามแม่ชีที่มาในวังหลวง ให้มาคลี่คลายทุกอย่าง หากว่าแหวน อยู่ที่พระราชโอรสแล้ว คงจะหนีไม่พ้น
ไป คือตอนนี้ พวกเราแยกย้ายกันก่อนเตรียมตัวเป็นผู้เจ้าหลังจากสามวันรีบพาแม่ชีมาหาพี่
โชคดีพี่ ไอ้ยักษ์
ย้อนกลับมาถึง ราชวงศ์ทั้งหมดครับ
วัดราชวนาราม
ก็
ราชบัวหลวง
ระวางพระอภัยให้กับมุสลิม
อยุธยา สิบสอง
ก็รู้ความจริงว่าไม่เป็นคนผิดนะครับผู้ชมครับคือคนก็ปลอมตัวเป็นแม่ครัว
กันยายนสองห้าหก
แน่เลย
นานไม่ลุก พอเกี้ยวลุกเลย
สดสดสิ่งสิ่ง เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ตั้งนาน
ถ้ารัก
เอาเร็วหน่อย
พี่ไม่น้อยเชื่อ
บังบังบังกล้อง โอ้โหตั้งนานไม่ยืน รอกลางบังคับยืน
ที่พูดจริงๆไม่ได้แกล้งหลอกหญิง
ก็เนี่ยสนุกสนุกไม่ดู
แต่เรา มาเที่ยวเราสาวแล้วก็ทิ้งเขาไว้ ที่พูดจริงๆไม่คิดแกล้งเรื่องที่เดิม
เร็วจริงๆ ตอนเขาไม่เกี่ยวไม่ลุก
แต่ถ้าเรากันที่รักหน่อยยอม
พอเขาเริ่มเกี่ยวแม่งลุกยืนบังกล้อง ต้องด่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้
มาดูลิเกไม่ดูเกี้ยวแล้วมึงจะมาดูทำไมวะ
พี่เกินร้อยเชื่อ
ไม่เจ้าชู้นะ
ว่า
เจ้าไม่ต้องกลัวและแม่ทูลหัวของพี่ ผูกใจไว้ดีจะมีแค่น้องผู้เด
ตอนดีๆไม่ดู ตั้งนานไม่กลับพอเขา
ียว
มีใครไม่พอยังคงเดียวรักเดียวกับแม่
เกี่ยวกันแม่งกลับ ก่อนก่อนเขาจะเกี่ยวกันมึงกลับไปเลย
อย่าทำเรื่อง พี่หน่อยรักก็แม่คนดี
ด่าแม่งดิ
รักพี่เกินร้อยเชื่อรักพี่ไม่น้อยเชื่อ
ยืนบังกล้องอ่ะไม่เกรงใจเลยอ่ะ
สนุกจังเลย
ไม่เห็นไงเขาถ่ายอยู่อ่ะ ตั้งนานไม่กลับ
ครับ
พอเริ่มเกี่ยวปุ๊บแม่งลุกบังกล้องเลย
พี่ต้นนะครับ
หน่อย
รักพอแม่คนดี
เอาไปกลับ เร็วหน่อย
รักพี่ไม่น้อยเชื่ รักพี่ไม่น้อยเชื่อ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลแล้ว เอาสนุกกันต่อไปจ้า
ไม่ได้ให้ตังค์เลย นะนี่ไง นี่ไง ไฟมันไม่ค่อยสว่างอ่ะ เห็นยัง นู่นเห็นยันแม่นายกนู่น มีวิดีโอด้วยไงเดี๋ยวไปตัดภาพเอา เนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ย วิวไปไหนอะ เอาไปเนี่ย เห็นเปล่า
บาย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  เยี่ยมเยี่ยม บายบาย I love you
<laughs> เห็นเห็นทุกคนอะ
I love you ทีมวิวแม่ขอ
บ้านนายกชูศรีบางน้ำเปรี้ยว แตงโม
จ้า
อ๋อ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ